ก็วันนี้งานสรุปนะคะว่า เป็นที่เพื่อนนะคะคริสและก็ชิโน่และก็โรมนะคะเขา เปิดธุรกิจที่ไทยเรื่องเกี่ยวกับmedical and beauty นะคะก็ กำลังขยายใหญ่มากเลย ก็เลยจะจัดงานใหญ่ด้วยนะครับ ผมก็เป็นเพื่อนสนิทก็เลย ดีใจด้วยแล้วก็เพื่อนสนิทมาชวนด้วย มานะครับก็ดีจัดงานที่แบบรู้มากเลยนะครับ ในใจแบบดีใจดีใจมากเลยแล้วก็ จริงๆคือ เขารักพนักงานของเขามากเลยทำงานร่วมด้วยกันเขาเห็นแบบเขาพูดตลอดว่าอยากให้แบบรุ่นน้องเขาพนักงานเขาอยากให้รวยแล้วก็อยากให้เติบโตด้วยกันเขาพูดตลอด แล้วก็เขาบางทีว่าแบบน้องบันคือทำงานด้วยกันมา7 ปีแล้วจะตอนนี้เริ่มแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบดีใจด้วยอะไรเงี้ย ก็ความรู้สึกดีด้วยนะครับ ยอ ทันสมัยมากว้าว <laughs> 이야, 신기하다. 오, 멋져 หล่อมากเลยนะคะนี่งานนะคะของเล่เลยว้าว สวยมาก โอ้ดีมากเลย เตรียมงานดีมากเลยนะคะนี่ โอ้ เฮ้ย
ขออนุญาตครับกล้องผมครับพี่การได้ครับโอเค
จีโน่พี่จีโน่เป็นอย่างนี้ละค่ะวันนี้ ว้าไม่ธรรมดานะ งานที่คีสนะคะเขาจัดงานข้างๆใหญ่มากเลย เข้ามาแล้วใหญ่มากเวฟเข้ามานะคะ
สวยมากเลยครับงานครับ
จริงๆ
ดีด้วยนะครับผม
ใช่อินดีต้อง
กับ MMB นะครับ
ใช่อินดี
กลับมาจากเกาหลีเพื่องานนี้เลยนะครับผม
ใช่เลยครับ
บินกลับมาปุ๊บมาที่งานนี้เลย
ใช่เลยครับ
เป็นงานบริษัทเกาหลีด้วยนะครับผม
งานนี้แบบ รู้มากเห็นไหมครับสวย โอ้โหงานมาเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ยงานดีใหญ่มากเลย ดูมาครับดู โอ้โห ใหญ่มาก สวยมากเลย
เรียก Enjoy ได้ครับ Enjoy the moment ได้เลยนะฮะ เริ่มจากกรุงเทพและปริมณฑลก่อนนะครับรางวัลแรกครับ Cross
ยาว ว้าว อันนี้ก็งานเสร็จข้างๆนั่นแหละครับแล้วก็จะกินข้าวนี่ละ เฮ้ย อ่า
สวยงามมากครับ
นะ
จานแรกเขาบอกว่ามีสลัดปูอลาสก้านะครับผมตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คืออะไรครับแม้แต่เป็นคาเวียร์ไส้ข้างในเนี่ยยังไม่รู้คือเนี่ยคืออะไรนะครับ ต้องลองชิมนิดนึง
โอเค
น่ากินมาก นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
เป็นเยี่ยงนี้ครับ สมมุติว่าผมขาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พักเลย
ชื่อท่าน
เอออย่างนี้พอ
และท่านขึ้นมารับรางวัลครับ ต่างระดับนะครับระมัดระวังด้วยเช่นกัน ขึ้นมา เวชสำอางนะครับและเครื่องมือแพทย์จากประเทศเกาหลีครับที่พวกเรามีวิสัยทัศน์ว่าเราไม่ต้องการเป็นแค่ คนที่ขายสินค้าให้กับคุณครับ แต่เราอยากจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจครับของทุกๆคลินิกครับและสถาบันเสริมความงามทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเราอยาก
สวัสดีครับผมชื่อรนค่ะ <laughs> 네, 안녕하세요. 네, 저는 권순우입니다.
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันที่ฝนตกหนักมากๆ แต่ทุกท่านก็ยังสละเวลามาร่วมงานกับเรานะคะ
ผมมาจากเกาหลีครับคนเกาหลีครับ 네.
ค่ะ ถ้าที่เกาหลีนะคะ มันจะมีความหมายอะค่ะสำหรับวันที่ฝนตกนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจเรามีงานหรือว่าเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะ มันจะมีสิ่งดีๆมาหาเรานะคะ
자, 오늘 저희 MMB 그리고 여러분들의
บอสพูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งนะคะ
열심히 노력해서 태국어를 더 많이 배우겠습니다.
บอสจะพยายามเรียนภาษาไทยให้เร็วที่สุดนะคะ อยากให้ทุกท่านสนุกกับงานในวันนี้นะคะบริหารอีกท่านหนึ่งนะคะ ชื่ออีซึงวอนนะคะ ก็คือท่านมาบริหารบริษัท MMB ด้วยกันนะคะ ปี NB นะคะ เริ่มจากตัว Miracle B Plus
리프테라를 거쳐서
ก็คือล่าสุดนะคะจะเป็น product อะค่ะที่เราทำไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว l e b a s หรือว่า
เราเตรียมตัวนะคุณหมอเรา
เรียบร้อยนะครับ เรามาต่อมานะครับเราเรียนเชิญท่านผู้บริหารเลยนะครับ โอ้มีเสียง
ใช่ดารา
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
BBC คลินิกครับ
นะครับ
โก็ได้ รางวัลนะคะอันเนี้ยโอ้
ขอบคุณอีกคนที่ยังเอ็นดูบริษัทเรายังเอ็นดูผู้แทนเราเซลล์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเราก็อยากให้คุณหมอทุกท่านทุกคลินิกหรือว่าเจ้าของคลินิกทุกท่านเอ็นดูเราเอ็นดูบริษัทเอ็นดูผู้แทนตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ปีหน้าจะพัฒนาต่อไปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมคะ MBTOX ใช่ไหมคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คืออยากจะให้คุณหมอกับพวกเราอะค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ กับยาใหม่ของเรา หนูอยากให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะ อยากให้ทุกคน support ยาพวกหนูด้วยนะคะ
감사합니다.
อยากเที่ยวนะคะ